ครับเชิญครับเชิญเข้ามาบ้านโฮ้ เรซซิ่งได้ครับ ไม่มีเงินซื้อรถเยอะก็สะสมโมเดลไว้เยอะหน่อยนะครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านอาจารย์โฮ้แล้วครับอาจารย์โฮ้เป็นที่รู้จักกันนะครับชื่อโฮ้การันตีได้ในเรื่องของอาการขับขี่
ครับ
racing style หรือ safety riding ครับอาจารย์โฮ้ณวันนี้ครับเราคุยกับอาจารย์โฮ้มารู้จักอาจารย์โฮ้มานานมากครับแต่ไม่เคยมาเที่ยวบ้านอาจารย์โฮ้จริงๆจังๆสักทีวันนี้ครับอาจารย์โฮ้หาแรกเลยครับพอเดินเข้ามาฮะที่ประตูมันสัมผัสได้เลยครับถึงบรรยากาศของบ้านอดีตนักแข่งนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมเป็นมุมๆอาจารย์โฮ้ครับมุมนี้ตู้นี้อลังการมากครับมันมีอะไรมันมีเรื่องราวอะไรอาจารย์โฮ้บ้างครับ
ก็ที่จริงเอาเงินน้อยครับจะซื้อรถตัวพันมาทุกยี่ห้อคงไม่มีตังค์ครับ
ครับ อ๋อครับผม
เราก็สะสมโมเดลนะครับฮะโมเดลพันทุกยี่ห้อครับนะฮะ
เป็นโมเดลครับ โมเดลตัวพันนะฮะอันเนี้ยทุกยี่ห้อครับ
ฮะทุกยี่ห้อเลยครับทุกปีเลยครับมีหมดนะครับ
ครับผมอาจารย์อาจารย์กระซิบผมก่อนที่จะคุยกันเนี่ยนะฮะอาจารย์บอกว่าในตู้นี้มีไฮไลท์
อ๋อครับ
นะครับอยากรู้ไฮไลท์ตัวไหนอาจารย์
ตัวนี้ก็คือไฮไลท์ของตู้นี้เลยครับ
ครับทำไมฮะไฮไลท์ยังไงอาจารย์เป็นลอสซี่ธรรมดามันไม่เห็นมีไฮไลท์อะไรมากมายครับ
แล้ว อันนี้เป็น limited เราพลาดไปนิดครับ
ครับ
พอนึกว่าเงินบาทนะครับที่ไหนได้เป็น
คืออะไรอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวขยายความก่อนอาจารย์ซื้อมาด้วยราคา
เรา สามหมื่นบาทครับ
อะไรฮะเสน่หาลอสซี่มากหรืออะไรครับ
อ่ามันเป็น limited
limited ครับ
ได้ครับหนึ่งเป็น limited ปุ๊บ
limited ก็ไม่น่าแพงขนาดนี้หรือเปล่าอาจารย์
แต่ครั้นี้มันเป็นเงินเงินยูโรครับ
หมายถึงอาจารย์ประมูลมา
อ่าประมูลมา
เวลาอาจารย์กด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 
เราก็กดเพลินนะครับ
อาจารย์นึกว่าหน่วยเป็นเงินบาท
ใช่
พอกดไปแล้วคำนวณแล้ว
เป็นเงินยูโร
เงินยูโรเป็นเงินยูโรทั้งหมดเท่าไหร่ครับอาจารย์
ตอนนั้นไม่รู้ว่าตกเป็นเงินไทยสามหมื่นบาทครับ
สามหมื่นบาทอันนี้ก็เลยกลายเป็น limited ในตู้นี้ไปเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่เราก็เลยกลายเป็น limited แทนแต่ที่จริงแล้วอ่ะมันไม่กี่ร้อยตัวประมาณไม่กี่ตังค์นะ
เอ่อ ครับครับน่ารักดีสะดุดตาเลยเดินเข้ามาแล้วมีความรู้สึกว่าเออมีอิ่มอ่ะอยู่ได้ทั้งวัน
มี ครับก็ที่จริงเราเป็นเขาเรียกกุมารจีนนะครับ เมื่อสี่สิบปีก่อนเนี่ย พวกเจ๊กพวกจีนเนี่ยคนเขาค่อนข้างเกลียด นะครับแล้วก็ เราชอบขับมอเตอร์ไซค์แต่คนมันก็เหมือนกับมอเตอร์ไซค์กวนเมืองส่วนใหญ่แต่อาชีพเราหลักในบ้านเนี่ยเขาใช้มอเตอร์ไซค์กันแล้วในเยาวราช นะครับใช้มอเตอร์ไซค์เป็นส่วนใหญ่ พอเสาร์อาทิตย์ว่างไม่มีอะไรทำมันก็เหมือนกับเด็กทั่วไปครับก็อยากจะโชว์ฝีมือ ก็ไปลองแข่ง ตามถนนแต่รู้สึกอันตราย ทางบ้านก็เลยรู้สึกว่าอยู่ทางบ้านไม่ได้แล้วก็เลยย้าย ซื้อบ้านใหม่ให้แถวดินแดงแล้วก็ไปอยู่ดินแดงพอดินแดงปุ๊บเราก็ไปเจอเพื่อนนักแข่งที่เป็นนักแข่งอาชีพจริงๆนะครับ แล้วก็ ทีมแข่ง ก็ให้เรานั่งรถไปด้วย ไปเที่ยวช่วยยกรถยกอะไร จากเด็กยกรถก็กลายเป็นเด็ก test รถช่วย test รถเพราะว่ารถสองจังหวะเนี่ยถ้าไม่ test หรือติดเครื่องเนี่ยติดเปล่าๆเนี่ยมันก็ auto lube มันก็ไปทำให้ลูกสูบทำให้หัวเทียนบอดเขาก็ให้เราขี่พอเราขี่ไปขี่มาปุ๊บ ก็เริ่มดีขึ้นไปเรื่อยรถรุ่นแต่ละรุ่นก็ให้เราขี่ไปเรื่อย วันหนึ่งนักแข่งเกิดอุบัติเหตุ เพื่อนก็บอกอ่ะมึงลงแทนก่อนกันให้มีตัวขี่ให้ครบเพราะรถมันทำมาแล้วไม่มีคนขี่ พอขี่กลายเป็นเราก็ไปติดแถวหน้าไปพอติดแถวหน้าคนรู้สึกเออน่าจะขี่ได้แล้ว จากการขี่เล่นๆนะครับเพราะอาชีพก่อนเนี่ยก็จะขายรถยนต์มือสอง อยู่แถวรัชดา แล้วก็ ว่างๆก็จะเก็บเงินน่ะมาแข่งรถเล่น ตอนแรกก็สนุกสนานเพราะพวกพวกเนี่ยจะไปกันเยอะแล้วก็ไปเฮกัน พอหลายๆสนามเข้าก็รู้สึกไม่สนุกแล้ว เพราะคนส่วนใหญ่คิดว่าเฮ้ยมึงมาขี่เสียเงินเปล่าถ้ามึงไม่ชนะมึงจะแข่งเลย ก็ก็เริ่มฟิตเริ่มซ้อมใหม่เริ่มจ้างช่างที่ดีใหม่ พอเริ่มไปเริ่มมาปุ๊บก็เริ่มไปแข่งขันในสนาม ก็ ไม่มีเกรดไม่มีอะไรทั้งสิ้นฮะก็คือ สามสี่สิบ คันแข่งเลยเอาแค่สามรางวัล กว่าจะได้ในหนึ่งในสิบก็แย่มากก็พยายามครับพยายามไปพยายามมาก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแต่คนไทยเขาก็บอกว่าถ้าเด็กเนี่ยอายุน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็ตายห่าหรอกไม่น่ามาแข่งมอเตอร์ไซค์ แต่พอเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย มันเริ่มเป็นอาชีพแล้วเราก็ต้องหาอุปกรณ์ป้องกันตัวนะครับเมื่อก่อนชุดหนังเนี่ยไม่มีใครใส่หรอกครับพอเราไปใส่ชุดหนังคนแรกเนี่ย ซื้อมาใส่ปุ๊บคนก็ด่าเลย ถ้ากลัวตายมาแข่งมอเตอร์ไซค์ทำไมเพราะเขาจะใส่เสื้อยืดกางเกงยีนหรือแค่ กางเกงหนังเก่าๆเสื้อเก่าๆกันมากกว่าแต่พอเราไปใส่ชุดหนังเนี่ยทุกคนก็ดูถูกเราว่า ถ้ากลัวตายอย่าไปขี่มอเตอร์ไซค์เลย แต่พอเราล้มครับเกิดอุบัติเหตุพอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ย เราไม่เป็นไรเลย ลงมาก็ขี่ต่อได้ตั้งแต่นั้นมา ชุดหนังก็เริ่มแพร่หลายแต่ชุดหนังเมื่อก่อนเนี่ยเอื้อมถึงยากนะครับ ต้องหาซื้อจากญี่ปุ่นอย่างเดียวมันไม่มีขายไม่มีอะไรต้องสั่งและคนไทยเมื่อก่อนเนี่ย ยากมากและบริษัทเนี่ยก็ยังไม่ยังไม่เป็นบริษัทเต็มตัวที่ทำทีมแข่งทางเรียบก็มีแต่มอเตอร์คอร์สนะครับก็เลยส่งเสริมให้เรื่องมอเตอร์คอร์ส แต่พอทางเรียบสักพักเนี่ยมันเริ่มเป็นตลาดขึ้นมา พอเป็นตลาดขึ้นมาปุ๊บคนก็เริ่มแล้วอยากจะมีชุดอยากจะมีรถแข่งก็เริ่มเริ่มทำมา ก็ ชีวิตผ่านมา ห้าสิบ ปีในการขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับผมก็ ประสบความสำเร็จในชีวิตมาก ตั้งแต่เริ่มต้นถึงทุกวันนี้เราก็สิ่งที่เรารักสิ่งเราชอบแล้วเราทำในสิ่งนั้นมันก็รู้สึกมีความสุขและปลอดภัยนะครับผมก็ประทับใจในการขับขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ยักมอเตอร์ไซค์อยู่เมื่อก่อนขับมอเตอร์ไซค์คือกุ้ยกับนักเลงหรือโจรนะครับปัจจุบันไม่ใช่นะครับ รถมันมีหลากหลายและคนก็มีหลายประเภทเขาจะแยก รถแยกคนหมด save ตัวเองให้มากนะครับขับขี่ให้สนุกนะครับ
ครับผมหลังจากที่เราได้คุยกับอาจารย์โฮ่มาแล้วนะครับอาจารย์โฮ่ก็โม้ให้เราฟังอย่างงู้นอย่างนี้ได้แชมป์ตรงตรงนี้เราออกมาเลยครับเราออกมาดูผลงานของอาจารย์โฮ่ที่การันตีแชมป์ของแกทุกแชมป์นะฮะลองดูกันครับเนี่ยฮะ แต่ละถ้วยแต่ละใบอาจารย์โฮ่ครับแนะนำหน่อยครับแต่ละใบแต่ละรายการที่เขาบอกว่าอาจารย์โฮ่เนี่ยนะเออผมเคยได้ยินมาเอออาจารย์โฮ่แกใช่นักแข่งจริงเหรอแกอะไรเนี่ยครับอาจารย์โฮ่
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็ที่จริงนะเป็นเป็นส่วนหนึ่งครับถ้วยเราเนี่ย
ครับ
มันก็มีช่วยแชมป์ประเทศไทยนะครับ
ครับรายการเชลใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ปี เชลครับมีเทลไทยแลนด์มีสปีดเรย์นะครับ
ครับ
เมื่อก่อนเนี้เราเป็นแชมป์สนามบิน
อ๋อตั้งแต่สมัยแข่งกัน
ใช่ตั้งแต่แปดสิบนะครับยุคแปดสิบมันเป็นสนามบินมากกว่า
ครับผม เดี๋ยวอาจารย์สนามบินตอนนั้นเป็นวนรอบแล้วเหรอครับหรือเป็นทางตรงเป็นวนรอบใช่ไหมครับครับ
วนรอบครับวนรอบครับใช่ก็เป็นวนรอบนะครับเมื่อก่อนที่จะมีพัทยาเซอร์กิต
ครับ ครับผมรู้สึกว่าในรุ่นก่อนๆนั้นเคยรุ่นหลังอ่าสมัยนั้นฮะที่กลางปี จัดการแข่งขันนะอาจารย์ยังแข่งพวกนั้นด้วยใช่ไหมครับครับผม
แข่งครับแข่งครับใช่ก็กลางปีก็เป็นกรรมการเป็นอะไรอยู่ครับคนส่วนใหญ่ในกลางปี
อ๋อครับก็คือเป็นรายการจัดแข่งของทางบริษัทกลางปีเลยนะครับอาจารย์ครับผม
ใช่ครับใช่ครับก็สี่สิบปีกว่าครับที่การแข่งขันสี่สิบปีก็นี่ฮะถ้วยพอประมาณ
ครับ อันนี้การันตีพอยังครับพอหรือยังครับกับการการันตีว่าอาจารย์โฮ่คือนักแข่งในอดีตจริงๆนะครับแล้วก็ตัวจริงเสียงจริงนะฮะจากประวัติที่คุยกันมานะกูมาจีนนะฮะคนหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นมาในวงการนี้เนื่องจากด้วย ความที่พ่อแม่ห่วงที่จะตายเนาะเดี๋ยวตายนะก็จับส่งไปอยู่ดินแดงซะเพื่อจะให้ปลอดภัยจากพวกแก๊งแว้นหารู้ไหมตรงนั้นแหละครับคือแหล่งใหญ่ที่เป็นจุดเกิดของอาจารย์โฮ่ถูกไหมครับครับผมการันตีด้วยถ้วยรางวัลอาจารย์เกิดมาเพื่อรถโดยเฉพาะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ แล้วก็ ใช่ครับ
นะครับทั้งหมดเลยฮะอาจารย์ที่เห็นเนี่ยคร่าวๆประมาณกี่ใบครับอาจารย์
ก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าใบ
เจ็ดร้อยกว่าใบกับเจ็ดร้อยผลงานของอาจารย์ที่ผ่านมาห้าสิบปี
เจ็ดร้อยกว่าใบครับ ใช่ครับใช่ใช่ครับ ห้าสิบปีครับ
นะครับกับกับที่ผ่านมาครับเป็นการการันตีคุณภาพของผู้ชายคนนี้ได้ดีอาจารย์ครับหลังจากเราดูคอลเลกชันอาจารย์มาแล้วรู้จักอาจารย์มาแล้วอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นภาพติดของอาจารย์อาจารย์โฮ่เลยผมเห็นทุกครั้งนะฮะอาจารย์จะเป็นคนที่มีหมวกกันน็อกเยอะมากๆใส่หมวกกันน็อกเปลี่ยนหมวกกันน็อกบ่อยที่สุดนะฮะวันนี้ได้มาที่บ้านได้เห็นหมวกกันน็อกของอาจารย์กี่ใบครับอาจารย์และแต่ละใบเป็นยังไงอาจารย์แนะนำหน่อยครับ
ครับ ครับ ก็หมวกฮะเป็นคนชอบฮะก็คือเราตอนเด็กๆเนี่ย มีพี่คนที่เขาเป็นกัปตันนะครับเขามีหมวกเบลอยู่ใบเราอยากได้มากเลยแต่มันแพงมากมันสองหมื่นกว่าบาทเมื่อสี่สิบปีที่แล้วเนี่ย
ครับ เบลครับ แพงมากครับ โอ้
แล้วเขาก็หลอกเรา บอกว่าเออน้องไปแข่งที่หนึ่งมาเลยเดี๋ยวจะให้
ฮะ
เราก็พยายามเลยพอเข้าที่หนึ่งมาเขาก็ไม่สนใจเหมือนก็โม้ไปอย่างนั้นแหละคือเหมือนก็โม้หรือลืมมันก็ไม่เข้าใจเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรามีตังค์เนี่ยเราก็ซื้อหมวกดีๆใช้
ลืม อาจารย์ครับมันมันเป็นการจัดวางที่ค่อนข้างแปลกผมมาบ้านนี้นะมันวางที่แบบไม่สเปะสปะดูเหมือน จะรกแต่ไม่รกด้วยมันเป็น art art ดีอาจารย์ตรงนี้มันคืออะไรครับอาจารย์
ก็กระเป๋าสำหรับเดินทางนะครับ
ครับ
ในในรถแต่รูปแบบไม่เหมือนกันอาทนักเก็ตนะครับอ่ามีเกาะหน่อยมาดูเท่ๆนะครับนะครับ
อ่าฮะฮะ อย่างเงี้ยครับ อ๋อครับสะพายหลัง
ใช่ถ้าออก touring หรือออกที่ลุยๆนิดมันก็จะเป็นไม่ใช่วิบากฮะไม่จำเป็นนะเหมือนกับรถ
นะครับอาจารย์ วิบากหรืออะไรอาจารย์หรือหรือไม่จำเป็น ครับ
touring ทั่วไปก็จะใช้นี่เหมือนเอเวนเจอร์ทั่วไปฮะ
รถทัวริงทั่วไปฮะครับผมเดี๋ยวอาจารย์นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยผมอาจารย์กระซิบมาว่าเฮ้ยในห้องอ่ะ ตัวอดีตเยอะแยะเลย
อ๋อ คลังแสงในอดีตครับ
นะฮะคลังแสงในอดีตครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันหน่อยได้ไหมครับอาจารย์
ครับ ได้ครับเชิญครับ
เข้ามาเจอแต่คลังแสงของอาจารย์จริงๆต้องเรียกว่าคลังแสงจริงๆผมไม่ไม่น่าเชื่อครับว่าคนคนเดียวนะครับจะเก็บรถที่ตัวเองใช้ขี่ได้ขนาดนี้อาจารย์ครับผมเห็นมีทั้งแขวนมีทั้งวางอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าไอ้ตัวแขวนเนี่ยมันคืออะไรครับอาจารย์
พอเราไปญี่ปุ่นนะครับก็พอดีญี่ปุ่นเขาลดรุ่นเนี่ยเรารู้สึกว่า
ครับ
ไอ อาร์ เอฟ เนี่ย
ครับ
บ้านเราเนี่ย มีน้อย
หาได้ยากมาก
ใช่แล้วไม่เมื่อก่อนเนี่ยแดฟหรือเทน่าเนี่ยก็ใช้อุปกรณ์นี้
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช้ใช้ modify
อ่าล้ออุปกรณ์โช้ค
อ่าครับ
การสะบัดหรือชุดไฟเนี่ยใช้ใส่รถบ้านเราได้อ่าเขาก็เลยชอบเราก็เลยเหมามา
ครับ ใช้โมรถบ้านเราครับ เหมามากี่คันฮะอาจารย์
เหมามาตอนนั้นมาสิบสองคันครับ
สิบสองคันครับเอามาไว้บ้านเราเอามาอ๋อใช้รถพวกนี้สอนเหรอครับอาจารย์
ใช่แล้วก็มาสอนนักเรียนด้วย ใช่ ใช่ครับสอนพวกนักแข่งนะครับ
อ๋อสอนให้เป็นนักแข่งนะฮะตอน่นั้นฮะแล้วจากตัวนี้ฮะตัวสอนนักเรียนเห็นบอกว่าอาจารย์มีตัวแข่งที่ที่ที่เก็บไว้ด้วย
ใช ก็อาร์เอส นี่ฮะ
อ๋อนี่ใกล้ๆผมเลยครับผม
นี่ อาร์ เอส สองห้าสิบครับ
ตัวนี้อาร์ เอส สองห้าศูนย์ครับก็คือเป็นรุ่นรุ่นพี่
ก็ รุ่นพี่ครับ
ของตัว
รุ่นพี่หน่อยก็จี
หนึ่งสองห้าครับ
พี จีพี
ครับ
ทู ครับจีพีสอง
ฮะตัวนี้อาจารย์ใช้แข่งในเมืองไทยเรา
ก็ใส่แข่งด้วยฮะ
เป็นคู่ใจเราอีกอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ
ใช่ฮะแล้วก็มีคนมาขอซื้อเราก็ไม่ได้ขาย
ฮะ
ตอนนี้ eBay ก็ประมูลกันล้านกว่าบาทนะครับ
คันนี้นะฮะสภาพไหนฮะล้านกว่าบาท
หนึ่งล้านบาท สภาพนี้ครับสตาร์ทได้เลย
โอ้โห ครับแล้วสองคันนี้ครับอาจารย์
ก็ตอนนี้ไว้ซ้อมแล้วก็สอนนักเรียนครับว่านักเรียนที่จะขี่บิ๊กไบค์หรือจะแข่งบิ๊กไบค์ก็จะ
ฮะ ตัวนี้กี่ซีซีอาจารย์
ตัวพันครับซี
ตัวพันเรียกว่าที่ส่วนใหญ่เด็กเรียกว่าตัวพันตัวพันครับ
บี อาร์พันครับ ใช่ครับนี่ฮะตัวพันหมดฮะทุกยี่ห้อครับเรามีสี่ยี่ห้อเลยครับมีซูมีฮอนด้ามียามาฮ่ามีคาวา
ซี บี อาร์ Suzuki โอ้ครบเลยครับ
ถ้าเข้าป่าก็นู่นเลยครับ
ฮะ
เค ที เอ็ม ไว้สำหรับเข้าป่าครับ
เข้าป่าครับ
ก็ขี่กับพวกพวกครับก็
อันนี้อันนี้สปอนเซอร์ป่ะครับหรือซื้อด้วยตังค์จากกระเป๋าตัวเอง
ก็ เงินจากกระเป๋าตัวเองฮะ
เงินจากกระเป๋าตัวเองครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับอาจารย์ที่ผมอยากรู้ผมเชื่อว่า คนวัยอาจารย์ ซึ่งผมไม่รู้ว่าอาจารย์บอกอายุไปหรือเปล่านะครับ
ครับ
คิดว่าคนวัยอาจารย์แล้วเนี่ยทำไม อยากรู้ไหมว่าทำไมอาจารย์ถึงแข็งแรงได้อย่างนี้ เราก็เลยพามาอีกมุมหนึ่งอันนี้คือมุมอะไรครับอาจารย์
ก็ที่พักผ่อนนะฮะ
ครับ
แต่ด้วยความที่เราพักผ่อนแล้วนอนดูทีวีเฉยเนี่ย
ครับ
มันก็คือเหมือนเสือเสียเวลาเปล่านะครับแล้วก็มีอุปกรณ์เดินเดินเวลาดูทีวีก็เดินไปด้วยดูไปด้วยฮะนี่มันลู่เดินนะครับ
อืมครับ อ๋อครับครับครับเป็นลู่เดิน
อ่าเดินไปครับเดินสัก
ครับ
ยี่สิบนาที
ครับ
เล่นไหล่เล่นเอวสักยี่สิบนาทีตัวนี้ก็จะเล่นที่เอวเล่นพุงนะครับยี่สิบนาทีครับ
ครับ ฮะฮะฮะ
ก็พอเล่นประมาณสองสามเดือนก็หายไปประมาณสิบสองโล
ครับอ่ามีอะไรจะฝากถึงนักขับขี่นักไรเดอร์รุ่นใหม่รุ่นเก่าที่นิยมนะฮะขับขี่รถแต่ไม่นิยมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายบ้างครับ
คือมันเหมือนกับเป็นสังคมอ่ะคนคิดว่าถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยพอพักผ่อนเสร็จแล้วก็กินเหล้านั่งคุยกันแต่ที่ไม่ใช่อันเนี้ย
ครับ
นักเรียนครับทุกวันศุกร์เนี่ยเราก็จะพาพวกกลุ่มนักเรียนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มือใหม่ๆฮะก็หาอร่อยกินทั่วกรุงเทพ
อ่า
นะฮะก็ทุกศุกร์จะกินกัน
เป็นกิจกรรมที่ประทับใจนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับครบถ้วนทุกกระบวนการทุกช่องทางทุกห้องของอาจารย์โฮ้นะครับอาจารย์ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ฮะ สวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ